ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับสู่สุดสัปดาห์กับ VOA เวอร์ชันออนไลน์ พบกันจากทางบ้านไปถึงห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนห้องทำงานของ <laughs> ท่านผู้ติดตามเช่นเคย วันนี้ผมจำเริญตันสมบุญนะครับ ผู้ดำเนินรายการ
ครับผมรัตพลอ่อนสนิทนะครับผู้ร่วมรายการครับ
ดิฉันวรางคณาชมชื่น
และดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณค่ะ
ครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ในช่วงต้นแล้วก็จะมีสรุปข่าวที่ กำลังเป็นประเด็นมาเสนอ แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับคำเรียกร้องขององค์การอนามัยโลกว่าการลดมลภาวะในอากาศจะช่วยรักษาชีวิตได้หลายล้าน คนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เรามีเรื่องเทคโนโลยีนะครับ Google พัฒนาระบบปฏิบัติการสมาร์ทโฟนที่สามารถสั่งการด้วยการแสดง สีหน้าท่าทางวันนี้ก็เป็นเรื่องหลักใหญ่ๆที่เราจะมานำเสนอกัน เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวนำเสนอข่าวก่อน มีเรื่องราวหลายอย่างในวันนี้แต่ว่าข่าวที่เพิ่งจะมาช่วงบ่ายวันนี้ซึ่งเป็นวันศุกร์ในสหรัฐตามรายงานของรอยเตอร์ก็คือดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยอาจจะสามารถขยับไปได้ก้าวเล็กๆก้าวหนึ่ง เพราะว่ามีรายงานว่ากรณีที่ทางฝ่ายสหรัฐเนี่ย เรียกร้องหรือว่าตั้งข้อหาให้นางเหมิงว่านโจว CFO ของหัวเว่ยนะครับว่าจะต้องที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่แคนาดาแล้วจะต้องเรียกร้องให้ถูกส่งตัวมาดำเนินคดีในสหรัฐดูเหมือนว่าจะมีความตกลงกันได้ตามรายงานของรอยเตอร์ บ่ายวันนี้เองคือตามรายงานที่ว่านี้นะก็คือมีความตกลงกันได้ ระหว่างกระทรวงยุติธรรมสหรัฐกับนางเหมิงว่านโจวนะครับซึ่งเปิดเผยที่ศาลในบรุกลินในวันนี้เองว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยจะถอนฟ้อง เหมิงว่านโจว ในเดือนธันวาคมที่ถึงนี้ซึ่งนับเวลาแล้วก็คือ4ปีหลังจากที่เริ่มมีการควบคุมตัวนางเหมิงว่านโจวที่แวนคูเวอร์ ถ้าเหมิงว่านโจวเนี่ยปฏิบัติตามเงื่อนไขบางอย่างซึ่งรายละเอียดยังไม่ได้มีการเปิดเผยเงื่อนไข ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะหมายถึงว่าเหมิงว่านโจวเนี่ย จะไม่ต้องถูกส่งตัวจากแคนาดามาดำเนินคดีในสหรัฐแล้วเธอสามารถจะเดินทางกลับไป ประเทศจีนได้ ข้อตกลงที่ว่านี้ตามศัพท์กฎหมายเขาเรียกว่า Defer Prosecution Agreement นะครับซึ่งก็เป็นลักษณะเป็นอำนาจของทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐที่จะทำได้ ซึ่ง ข้อตกลงนี้มีขึ้นในขณะที่ทั้งประธานาธิบดีโจไบเดนกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยพยายามที่จะลดความตึงเครียดในเรื่องต่างๆลงนะครับถึงแม้ว่ายังมีข้อขัดแย้งกันอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Cyber Security เรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องการค้าเรื่องของสถานการณ์ในทะเลจีนใต้ก็ตามก็เชื่อว่าในเวลาต่อไปรายละเอียดของเรื่องนี้ก็คงจะมี เพิ่มมากขึ้นตามลำดับแต่นั่นก็เป็นข่าวนะครับในเรื่องของ ในความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับที่เกี่ยวข้องกับหัวเว่ยหรือว่าผู้บริหารของหัวเว่ย นะมาทางด้านนครนิวยอร์กซึ่งสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ของการประชุมสมัชชาใหญ่องค์การสหประชาชาติอยู่นะครับ ในวันนี้เองเนี่ยก็มี ผู้นำสตรีของหลายประเทศเนี่ยขึ้นกล่าวปราศัยอย่างเช่นมี รองประธานาธิบดีสตรี3คนแล้วก็มีนายกรัฐมนตรีที่เป็นสตรี5คนขึ้นกล่าวปราศัยยกตัวอย่างเช่น ประธานาธิบดีของสโลวาเกียซูซาน่าคาปูโตวาก็บอกว่าเราคงจะไม่สามารถ ปกปักรักษาโลกของเราได้ถ้าเผื่อว่ากลุ่มคนที่ด้อยโอกาสหรือสุ่มเสี่ยงอย่างเช่นสตรีผู้หญิงและเด็กหรือว่าชนกลุ่มน้อยเนี่ยถูกทอดทิ้ง แล้วก็ประธานาธิบดีหญิงคนแรกของแทนซาเนียซาเมียซูฮูลูฮัสซันก็บอกว่าโควิด -19 เนี่ย คุกคามต่อความคืบหน้าที่สตรีและก็ผู้หญิงและก็เด็กเนี่ย ได้ สร้างขึ้นมาในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั่นก็เป็นการสะท้อนภาพให้เห็นนะครับซึ่งในการประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติปีนี้เนี่ยก็ประเด็นในเรื่องของที่เป็นปัญหาด้านสาธารณสุข อย่างเช่นเรื่องโควิดเรื่องของอาหารเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยก็ดูจะรับความสนใจแล้วก็มีการสะท้อนให้เห็นเหมือนกัน ประเด็นหนึ่งซึ่งรู้สึกว่าทางเลขาธิการสหประชาชาติอันโทนิโอ กุเทเรสก็ได้พูดไว้เมื่อ 2-3 วันก่อนก็เหมือนกันก็พูดถึงเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารหรือการผลิตอาหารที่ พูดอย่างถูก ได้คุณประโยชน์หรือว่ามีผลดีต่อสุขภาพใช่ไหมคุณวรังคณาใช่ไหม
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการประชุมสูงสุดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารที่จัดเคียงข้างไปกับการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะคะ ซึ่งในที่ประชุมนี้นะคะ นายอันโตนิโอ กูเทเรสเนี่ยก็เลขาธิการ UN นะคะ ก็ได้บอกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรบนโลกนะคะ ยังไม่สามารถเข้าถึงอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพได้ ในขณะที่บางประเทศนั้นนะคะ ก็ยังไม่สามารถตอบสนองความต้องการอาหารของประชาชน ซึ่งก็ถือว่าอาหารก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 ที่สำคัญในการดำรงชีวิตนะคะ ซึ่งการประชุมที่ว่านี้นะคะ จัดไปโดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาการผลิตและการเข้าถึงอาหารของประชาคมโลกค่ะนายกูเทเรสยังเผยนะคะว่ามีประชากรประมาณ 3,000 ล้านคนนะคะที่ไม่สามารถซื้อหาหรือจัดหาอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการได้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายร้อยคนโดยเฉพาะเด็กนะคะที่ยังต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างหิวโหย แต่ในขณะที่มีประชากรหลายร้อยล้านคนนะคะที่หิวโหยแล้วก็เกิดภาวะอดอยากภาวะขาดแคลนอาหารในบางส่วนของโลกเช่นประเทศเยเมนเอธิโอเปียเนี่ยค่ะ แต่กลับพบว่ามีปริมาณอาหารถึงประมาณ1ใน3เลยนะคะของการผลิตอาหารบนโลกนี้นะคะที่ต้องถูกทิ้งขว้างหรือสูญเสียไปโดยที่ไม่มี คนกินหรือว่าคนได้ประโยชน์จากตรงนี้นะคะ ซึ่งการประชุมครั้งนี้นะคะก็พยายามจะทำความเข้าใจทุกด้านของการผลิตอาหารค่ะเพื่อทำให้เกิดกระบวนการผลิตอาหารที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะปลอดภัยอุดมโภชนาการแล้วก็ให้คนเข้าถึงได้มากขึ้นนะคะ เลขาธิการ UN ยังบอกด้วยนะคะว่าการระบาดของโควิด -19 เนี่ยก็ยังได้เพิ่มความท้าทายมากขึ้นในหลายๆด้านนะคะเช่นมีการทำให้ความไม่เท่าเทียมกันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ยังโควิดก็ยังได้ทำลายเศรษฐกิจทำให้ประชากรหลายล้านคนต้องเผชิญกับภาวะความยากจนที่รุนแรงนะคะนอกจากนี้นะคะผู้นำประเทศหลายประเทศที่เข้าร่วมการประชุมในวันพฤหัสบดีเนี่ยก็ยังได้พูดถึงเรื่องโควิด -19 ด้วยนะคะโดยเฉพาะผู้นำประเทศในกลุ่มประเทศแอฟริกานะคะซึ่งหลายคนก็ไม่สามารถเดินทางมาด้วยตัวเองแต่ก็มีการแถลงผ่านวิดีโอคอลนะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะประธานาธิบดีประเทศแอฟริกาใต้ค่ะนายไซริล รามาโฟซาก็ได้กล่าวในแถลงการผ่านวิดีโอคอลนะคะว่าการที่กว่า 82% ของปริมาณวัคซีนในโลกนี้ถูกซื้อไปหรือถูกจัดหาไปโดยประเทศที่ร่ำรวยนะคะแล้วก็มีน้อยกว่า 1% ที่ตกอยู่ในมือของประเทศยากจนเนี่ยก็เป็นการฟ้องถึงการขาดมนุษยธรรมของโลกนะคะในขณะที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ของแอฟริกันนะคะก็รายงานว่ามีประชากรทวีปแอฟริกาเพียง 4% เท่านั้นนะคะที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วนอกจากนี้นะคะประธานาธิบดีของประเทศซิมบับเวค่ะเอเมอร์สัน มานันกากวาก็กล่าวนะคะว่าการกักตุนวัคซีนและการกระจายวัคซีนที่ไม่เท่าเทียมกันเนี่ยก็นำไปสู่การรูปแบบการฉีดวัคซีนที่ไม่สม่ำเสมอทั่วโลกนะคะแล้วก็เขายังบอกได้ว่าชาตินิยมวัคซีนเนี่ย มีแต่จะแพ้ภัยตัวเองนะคะเพราะว่าตราบใดที่ ไม่มีใครปลอดภัยในโลกนี้นะคะก็ทั้งโลกก็ไม่มีใครปลอดภัยเช่นกันนะคะเขาก็ยังย้ำด้วยว่าคนทั้งโลกนี่ควรจะได้รับวัคซีนโดยทั่วถึงกันค่ะ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องของภาพรวมของวัคซีนโดยเฉพาะในแอฟริกาที่บอกว่ายังโอกาสการเข้าถึงยังน้อยอยู่แต่ในอเมริกาเองเนี่ยในช่วงหลายวันหรือว่าอย่างน้อยๆสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ยินได้ฟังหน่วยงานกำกับหน่วยงานองค์การอาหารและยาศูนย์ควบคุมป้องกันโรคของสหรัฐก็มีท่าทีที่เรียกว่าค่อยๆมาจนผู้คนสับสนมากมายเลยผมตามข่าวดูก็ค่อนข้างจะสับสน แต่ดูเหมือนว่าความสับสนเนี่ยดูเหมือนว่าจะยุติละเพราะว่าเมื่อคืนนี้เองผู้อำนวยการศูนย์ DC ก็ออกมาคล้ายๆว่าตัดสินใจในเรื่องของว่าใครควรจะได้วัคซีน booster เข็ม3คุณรัฐพลสรุปให้ฟังหน่อยว่าตกลงแล้วสรุปแล้วตอนนี้ วัคซีนเข็ม3เนี่ยจะใครมีโอกาสได้บ้างคนกลุ่มไหน
ครับ น่าจะเป็นเรื่องที่คุยมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ถ้าผมไม่หลงวันหลงเวลานะ ว่าคณะกรรมการที่ปรึกษาของ CDC เนี่ยของ อาหารและยาของสหรัฐเนี่ยก็ได้ให้คำแนะนำว่ากลุ่มที่จะได้เนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะ และคำถามต่อมาก็คือต้องพิจารณาว่าตกลงใครได้บ้าง ก็คุยกันมานานนะครับ สรุปนะครับผอ.ของ CDC หรือว่าศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐเนี่ยอนุมัติให้ใช้ไฟเซอร์เข็มที่ 3 ได้ หรือว่าเป็นเข็มกระตุ้นภูมินะครับสำหรับประชาชนกลุ่มทั้งมีอาชีพแล้วก็ช่วงอายุด้วยนะครับ ถ้าเป็นบุคลากร ด้านอาชีพต่างๆเนี่ยก็จะมีผู้ที่ทำงานการแพทย์ด่านหน้าแล้วก็บุคลากรด่านหน้าในเรื่องอื่นๆแล้วก็มีครูนะรวมทั้งผู้ทำงานด้านสาธารณสุขผู้ประกอบอาชีพเสี่ยงต่อการติดโควิด -19 ก็จะรับวัคซีนเข็ม 3 ของไฟเซอร์ ถ้าเป็นช่วงอายุนะครับก็มีกลุ่มอายุ 65 ปีขึ้นไป ส่วนมากก็คือผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านพักคนชรานะแล้วก็ประชาชนกลุ่ม 50-64 ปีที่มีปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพนะครับ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีก็คือเมื่อคืนตามเวลาของสหรัฐนะครับแพทย์หญิงโรเชล วาเลนสกี้ผอ.ของ CDC เนี่ยตัดสินใจเพิ่มนะฮะบุคลากรด่านหน้าที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ไปอยู่ในกลุ่มที่จะรับวัคซีนเข็ม booster นะครับ ทางด้านยุโรปคาดกันว่า น่าจะเป็นเดือนตุลาคมนะครับคุณจำเริญน่าจะมีการพิจารณาในลักษณะเดียวกันก็ตามข่าวกันนะครับว่าทางยุโรปเนี่ยจะไปในทางเดียวกับสหรัฐหรือไม่เรื่องวัคซีนเข็ม booster ของไฟเซอร์ครับ
ครับนั่นก็เป็นอย่างน้อยที่สุดก็เป็นความค่อนข้างชัดเจนจากหน่วยงานด้าน ยาของสหรัฐนะครับว่า เข็ม3ใครควรจะได้บ้าง อีกด้านหนึ่งก็อาจจะยังพอมีความสับสนซึ่งหลายคนก็คงได้ยินได้ฟังว่าวุฒิสมาชิก แทมมี่ดักเวิร์ธก็ได้มีการพูดว่าก็มีความพยายามที่จะให้วัคซีนเพิ่มบริจาคเพิ่มกับทางฝ่ายไทยซึ่งก็ดูเหมือนว่ายังมีติดปัญหาอุปสรรคอยู่ก็ยังไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับวันนี้เองทางสถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันก็ได้ออกคำแถลงที่อธิบายเรื่องนี้หรือว่าพยายามจะอธิบายเรื่องนี้ก็อันนี้ผมก็จะอ่านจากคำแถลงของทางสถานทูตเลยนะครับซึ่ง ในขณะที่รายงานเนี่ยทางคุณพินิการตุลาชมเข้าไปที่สถานทูตเพราะว่าได้รับรายงานว่าทางทูตก็จะมีการแถลงข่าวด้วยตนเองนะครับ ก็ในคำแถลงตอนนี้ซึ่งมีข้อมูลอยู่ก็บอกว่าทางสถานทูตไทยได้ติดตามกับกระทรวงต่างประเทศสหรัฐทำเนียบขาวแล้วก็สภาความมั่นคงอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องกรณีการบริจาควัคซีนเพิ่มอีก1ล้านโดสนอกเหนือจาก 1.5 ล้านโดสซึ่งส่งถึงไทยไปแล้วเมื่อปลายกรกฎาคมนะครับโดยล่าสุดทางสถานทูตรับทราบจากทางการสหรัฐว่าอยู่ระหว่างดำเนินการภายใน ก่อนที่จะส่งมอบวัคซีนให้ไทยนะครับซึ่งฝ่ายสหรัฐคาดว่าจะจัดส่งได้ภายในเดือนตุลาเป็นอย่างเร็วนะครับ ก่อนหน้านี้ทางอธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศคุณธานีแสงรัตน์ก็ได้แถลงชี้แจงที่เมืองไทยบอกว่า สถานทูตไทยที่กรุงวอชิงตันรายงานว่าตอนนี้ฝ่ายสหรัฐยังอยู่ระหว่างดำเนินการภายในยังไม่ได้กำหนดการส่งมอบวัคซีนยังไม่ได้ประสานงานด้านเอกสารกับหน่วยงานราชการใดๆทั้งสิ้นของไทย ก็เชื่อว่าถ้ามีโอกาสได้ซักถามผู้ที่เกี่ยวข้องในเวลาต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีมีกำหนดจะมาเยือนกรุงวอชิงตันพบปะกับชุมชนชาวไทยแล้วก็คาดว่า น่าจะมีโอกาสได้เข้าพบกับพันโทหญิงแทมมี่ดักเวิร์ธในสัปดาห์หน้า ก็น่าจะมีความกระจ่างชัดเรื่องนี้แล้วเราก็พยายามจะหาโอกาสสอบถามหรือสัมภาษณ์กับรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนเมื่อมีอะไรแล้วก็จะนำมาเพิ่มเติม นั่นก็เป็นเรื่องที่วอชิงตันนะครับในตอนนี้อีกด้านหนึ่งในวอชิงตันคุณรัฐพล
ครับ
อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นเดือนกันยาตอนนี้ที่พูดกันที่วอชิงตันมีปัญหาอยู่2อย่างว่า รัฐบาลจะต้องปิดทำการไหมเพราะว่างบประมาณจะผ่านไม่ผ่านกับอีกอันหนึ่งที่มีปัญหา 2-3 ปีมาทีเรื่องของการปรับเพดานหนี้2อย่างนี้อาจจะไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเกี่ยวข้องกันโดยตรงแต่ว่ามันก็มีผลนะครับเอาเป็นว่าในขณะที่เรื่องของการปิดที่ทำการรัฐบาลงบประมาณจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยอันนั้นเรายังไม่พูดถึงเพราะว่าอาจจะง่ายกว่ามีการออกกฎหมายงบประมาณสั้นๆไป
ครับ
แต่เพดานหนี้เนี่ยพูดกันมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็กลับมาพูดกันอีกทีคุณรัฐพลอธิบายหน่อยว่ามันทำไมมันถึงมากลับมาเป็นปัญหาได้ทุกครั้งแล้วมันจะต้องใช้มาตรการอะไรถึงจะขบแก้เรื่องนี้ได้เพดานหนี้
ครับทุกครั้งที่เพดานหนี้เป็นประเด็นร้อนในสภานะครับเศรษฐกิจอเมริกาก็อยู่ในภาวะที่เหมือนมีเมฆปกคลุมนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณเลินน่าสนใจมากเลยคือเรื่องเพดานหนี้เนี่ยปัจจุบันเรามองว่าเป็นประเด็นการเมืองแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งกีดขวางนะในการเจรจาต่อรองทางการเมืองแต่ว่าในอดีต ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ100 ปีก่อนเนี่ยเรื่องเพดานหนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่าเพื่ออำนวยความสะดวกนะก่อนหน้านี้เนี่ยสหรัฐช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่1เนี่ย ทุกครั้งที่มีการเพิ่มงบประมาณนี้ก็จะต้องออกพันธบัตรเพื่อเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายต้องผ่านสภานะพอตอนช่วงสงครามโลกเนี่ยเขาต้องการอำนวยความสะดวกว่าไม่ต้องมาผ่านสภาทุกครั้งที่มีการออกพันธบัตรก็เลยเกิดวัฒนธรรมเพดานหนี้ขึ้นก็คือทำได้เลยนะถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกแต่เมื่ออเมริกาเนี่ยมีภาพทางการเมืองชัดขึ้นเรื่อยๆนะความขัดแย้งด้านนโยบายด้าน ค่านิยมของพรรคเดโมแครตกับริพับลิกันเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นแล้วก็เข้มข้นขึ้นเนี่ยเรื่องเพดานหนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกใช้เป็นอาวุธทางการเมืองนะเขาบอกอย่างนั้นตั้งแต่ปีคศ 1960 หรือว่า 61 ปีก่อนเนี่ยก็มีการเจรจาเพิ่มเพดานหนี้นะหรือ2 ช้อยก็คือว่าอันแรกคือเพิ่มเพดานหนี้หรือว่าระงับการใช้เพดานหนี้ก็คือเดินหน้าต่อได้เนี่ยไปแล้วถึง 80 ครั้งนะครับครั้งล่าสุดที่เราร้อนๆหนาวๆกันนะก็คือ เป็นเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้ซึ่งมาจากการที่ทางเดโมแครตเมื่อวันอังคารเนี่ยนะครับก็สนับสนุนให้มีการระงับใช้เพดานหนี้ไปจนถึงปีหน้า ซึ่งประเด็นนี้เนี่ย Republican ซึ่งอยู่ในสภาสูงน่าจะนำมาหยิบยกแล้วก็อภิปรายอย่างเผ็ดร้อนนะในวุฒิสภานะครับซึ่งวุฒิสภาก็ เสียงเท่าๆกันเลย 50-50 ดังนั้นเนี่ยการเกิดความชะงักงันทางการเมืองเมื่อเรื่องถึงรัฐสภาวุฒิสภาเนี่ยเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่งนะครับ ปมปัญหานะครับถามว่าเหตุใดนะครับฝ่าย Republican ถึงไม่ชอบนะความคิดที่จะระงับการใช้เพดานหนี้ AP เขาบอกนะครับว่าน่าจะเป็นภาพรวมเนี่ยคือ Republican เนี่ย น่าจะไม่ชอบนโยบายของพรรคเดโมแครตภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดนโดยรวมก็จึงใช้เพดานหนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่ขับเคี่ยวทางการเมืองกับทางเดโมแครตนะครับ มิช แมคคอนเนลแล้วก็สมาชิกของ Republican เนี่ยมองว่าเรื่องการ กู้เกินเพดานเนี่ยเกี่ยวข้องกับแผนของไบเดนที่จะขึ้นภาษีคนรวยขึ้นภาษีบริษัทอเมริกันแล้วก็เอาเงินไปช่วยในโครงการสวัสดิการต่างๆรวมถึงการทดแทนการลดหย่อนภาษีให้ชนชั้นกลางนะฝ่าย Republican เนี่ยบอกว่าการขึ้นภาษีของไบเดนเนี่ยในที่สุดเนี่ยก็จะสร้างแรงกระเพื่อมเดือดร้อนต่อเศรษฐกิจเดือดร้อนต่อชนชั้นกลางที่ฝ่ายเดโมแครตต้องการจะช่วยเหลือแถมยังแปะป้ายด้วยว่าเป็นแนวทางสู่สังคมนิยมนะ เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะส่งผลถึง เศรษฐกิจอเมริกันด้วยนะครับเพราะว่านักวิเคราะห์ของ Moody's Analytics เนี่ยบอกว่าหากเหตุการณ์ทางตันเรื่องเพดานเนี่ยส่งผลให้เกิดปัญหาเศรษฐกิจถดถอยนะประชาชนราว6ล้านรายเนี่ยอาจจะตกงานแล้วก็ตลาดหุ้นอาจจะร่วงนะทำให้ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของครอบครัวอเมริกันเนี่ยสูญไปรวมแล้วกว่า15ล้านล้านดอลลาร์นะ เพดานหนี้ปัจจุบันของอเมริกานั้นอยู่ที่ 28.4 ล้านล้านดอลลาร์นะใหญ่กว่าเศรษฐกิจอเมริกันซะอีกนะครับแล้วก็ในช่วงของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีการระงับใช้เพดานหนี้ถึง3ครั้งนะครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ได้ความร่วมมือจากฝ่ายของเดโมแครตนี่แหละครับร่วมกับรีพับลิกันทำให้สามารถผลักดันการระงับการใช้เพดานหนี้ได้นะครับ ส่งท้ายนะครับอยากจะพูดถึงเรื่องของจุดยืนของประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยมองครับว่าน่าจะเป็นเรื่อง การร่วมมือกันมากกว่านะครับในการเจรจาให้เกิดทางออกเกี่ยวกับเพดานหนี้สหรัฐเพราะว่าไบเดนบอกว่าการที่สหรัฐเนี่ยระงับใช้เพดานหนี้แล้วก็ทำให้มีเงินมาชำระหนี้ไม่นำไปสู่ภาวะที่อเมริกันเนี่ยไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ มันสะท้อนให้เห็นถึง การที่อเมริกาเนี่ย มีความรับผิดชอบทางการคลังคือยอมที่จะเดินหน้าเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่ายหมุนเวียนแล้วก็ทำให้สามารถจ่ายหนี้ได้เพราะว่า ภาพของอเมริกาถ้าไม่สามารถจ่ายหนี้ได้เนี่ยเรื่องเรตติ้งความน่าเชื่อถือก็จะลดลงนะตลาดหุ้นก็จะสั่นสะเทือน มาดูความคิดเห็นของประชาชนขณะนี้กันครับคือ แม้ว่านักการเมืองในสภาเนี่ยมองว่าเป็นเรื่องที่หาข้อตกลงกันยากเหลือเกินนะแต่ว่า Pew Research ที่สัมภาษณ์คนแล้วก็สำรวจความคิดเห็นคนเนี่ยบอกว่าในขณะที่เกิดการระบาดของโควิด -19 นะครับคนจำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับกังวลเกี่ยวกับเรื่องเพดานหนี้โดย 47% เนี่ยบอกว่าเรื่องการขาดดุลงบประมาณเนี่ยเป็นปัญหาที่ ใหญ่มาก ซึ่งน้อยกว่าเมื่อ3ปีก่อนที่คนที่บอกว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มากเนี่ยอยู่ที่ระดับ 155% ของผู้ตอบแบบสอบถามครับคุณจำเริญ
ครับก็ขอบคุณครับที่ช่วยสรุปเรื่องนี้ให้ฟังก็เรียกว่าเพดานนี้ก็เป็นเรื่องเก่าประเด็นการเมืองเก่า ไม่รู้จะเก่าเท่าฟอสซิลรอยเท้ามนุษย์เก่าแก่ 23,000 ปีหรือเปล่าคุณนิติการสรุปเรื่องนี้ให้ฟังสั้นๆได้ไหมว่ามันเจอที่ไหนมันยังไง
อันนี้เก่าจริงนะคะ เพราะว่าทีมนักวิทยาศาสตร์อเมริกันก็ไปค้นพบ รอยเท้ามนุษย์เก่าแก่เกือบ 23,000 ปีนะคะ ในมลรัฐนิวเม็กซิโก ที่บ่งชี้ว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะเดินทางมาถึงทวีปอเมริกาได้ยาวนานกว่าที่คาดการไว้ อันนี้เป็นรายงานของ AP นะคะ ซึ่งเปิดเผยงานศึกษาชิ้นล่าสุดที่ตีพิมพ์ในวารสาร Science เมื่อวันพฤหัสบดี ที่ทางสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐเนี่ยบอกว่าไปวิเคราะห์ฟอสซิลรอยเท้ามนุษย์ที่พบบริเวณก้นทะเลสาบที่แห้งเหือดในอุทยานแห่งชาติไวท์แซนด์นะคะเมื่อปี 2009 พอดูไปดูมาแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยพบว่าเป็นรอยเท้าของเด็กและวัยรุ่นในยุคน้ำแข็งตอนปลาย ซึ่งน่าจะเป็นรอยเท้าที่เกิดขึ้นประมาณ 22,800 ปี หรือว่าใหม่กว่านั้นหน่อยก็ประมาณ 21,130 ปีก่อนนะคะ ทีมวิจัยก็บอกว่าการค้นพบครั้งนี้ช่วยไขปริศนาที่นักวิทยาศาสตร์ค้างคาใจมานานคือมนุษย์กลุ่มแรกเดินทางมาถึงทวีปอเมริกาเมื่อไหร่กันแน่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการวิเคราะห์จากหลักฐานต่างๆ แล้วก็พบว่าประเมินว่ามนุษย์กลุ่มแรกที่มาถึงทวีปอเมริกาทั้งเหนือและใต้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 13,000 จนถึง 26,000 ปีก่อนค่ะ
ขอบคุณครับคุณนิติการนั่นก็เป็นสรุปในช่วงเสนอข่าวนะครับคุณกำลังติดตามสุดสัปดาห์กับ VOA เวอร์ชัน Work from Home เดี๋ยวเรามาฟังผมเกริ่นไว้ตอนแรกมีเรื่องของคำเตือนหรือคำเรียกร้องจากองค์การอนามัยโลกว่า pollution มีภัยต่อสุขภาพอ่ะมอบหน้าที่ในเวลาสัก 2-3 นาทีต่อจากนี้ให้คุณวรังคณาสรุปให้ฟังครับ
ค่ะ องค์การอนามัยโลกนะคะ ก็ได้ออกแนวทางใหม่เพื่อปรับปรุงคุณภาพอากาศโลกค่ะ ที่อาจจะช่วยชีวิตผู้คนได้มากถึง 7 ล้านคนนะคะ ที่ในแต่ละปีเนี่ยต้องเสียชีวิตเนื่องจากมลพิษทางอากาศค่ะ ผู้อำนวยการ WHO นะคะ เทดรอส อัดดาฮอม เกรเบเยซุส ก็เผยว่าการหายใจเอาอากาศสกปรกเข้าไปเนี่ยนะคะ เพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคปอดอักเสบ โรคหอบหืด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง แล้วก็โรคที่ไม่ติดต่ออื่นอีกด้วยนะคะ เช่นโรคหัวใจแล้วก็มะเร็งนะคะ เกเบรเยซุสนะคะยังกล่าวว่ามลภาวะทางอากาศเนี่ยเป็นภัยสุขภาพในทุกประเทศนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศรายได้ต่ำและปานกลาง ที่ประสบกับคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่นะคะ เนื่องจากการขยายตัวของเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วนะคะ ความแออัดของเมือง แล้วก็มลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นจาก กิจกรรมในครัวเรือนนะคะ เช่นการหุงต้มการทำความร้อนนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ คุณจำเริญองค์การอนามัยโลกเนี่ยเคยออกรายงานสถานการณ์คุณภาพอากาศโลกเมื่อปี 2005 นะคะ แต่หลังจากนั้นก็มีหลักฐานใหม่ค่ะ ที่แสดงเห็นว่าสุขภาพของมนุษย์เนี่ยนะคะ จริงๆเนี่ย สามารถได้รับผลกระทบนะคะ จากมลภาวะทางอากาศในปริมาณที่น้อยกว่าที่คิด คือไม่ได้จำเป็นต้องเยอะมากนะคะ ปริมาณที่น้อยกว่าที่คิดเนี่ยก็มีผลกระทบต่อคุณภาพของ สุขภาพของมนุษย์ได้แล้ว ดังนั้นองค์การอนามัยโลกนะคะ จึงได้แนะนำที่จะให้ลดระดับคุณภาพอากาศนะคะสำหรับตัวก่อมลพิษที่สำคัญ 5 ประเภทนะคะ เช่นไนโตรเจนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์ค่ะ นอกจากนี้นะคะนอกจากการที่จะพัฒนาปรับปรุงคุณภาพของอากาศแล้วจะช่วยในเรื่องสุขภาพของมนุษย์แล้วนะคะ ก็ยังสามารถช่วยในด้านเศรษฐกิจอีกด้วยนะคะ เพราะว่าธนาคารโลกหรือ World Bank นะคะคาดการไว้นะคะว่าค่าใช้จ่ายทั่วโลกเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพที่เกิดจากมลภาวะที่อยู่ในอากาศทั่วไปนะคะ อยู่ที่ประมาณปีละ 5.7 ล้านล้านดอลลาร์เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ครับขอบคุณครับก็เป็นข้อคิดนะครับว่าเราก็อยู่ท่ามกลาง สภาพแวดล้อมหรือภาวะ ระบบนิเวศที่มีผลกระทบต่อสุขภาพเราในทางใดทางหนึ่งแน่นอน วันนี้สุดสัปดาห์กับ VOA ก็มีเรื่องค่อนข้างจะหนักๆพอสมควรอยู่แล้วก็เลยจะอยากจะส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีที่อาจจะช่วยชีวิตหรือช่วยเปลี่ยนชีวิตให้กับคนบางกลุ่มได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่พิการนะครับใช้อวัยวะได้ไม่สมบูรณ์เพราะมีข่าวว่า
อืม
Google เนี่ยพัฒนาระบบสั่งการสมาร์ทโฟนที่สามารถควบคุมได้ด้วย การแสดงสีหน้าซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนพิการอ่ะมอบหน้าที่นี้ไว้ให้กับเทคกูรูของเราคุณนิติการ กำลังวัน
ให้ดิฉันไปดูฟอสซิลแล้วก็กลับมาเทคโนโลยีกันต่อนะคะเก่าปุ๊บใหม่ปั๊บมาทันทีเลยเอาส่งท้ายวันนี้เป็นเรื่องราวของ Google นะคะบอกว่าให้ความใส่ใจกับคนที่มีความบกพร่องทางร่างกายและการพูดให้สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้สะดวกขึ้นแบบไร้การสัมผัสคือแบบ hands free แบบจริงจังเลยนะคะด้วยการแสดงสีหน้าท่าทางอันนี้เป็นรายงานของ AFP ค่ะระบบที่ออกมาเนี่ยเขาได้ใช้ผนวกระบบ Machine Learning กับการทำงานของกล้องหน้าของสมาร์ทโฟนนะคะ เพื่อที่จะจัดทำระบบสั่งการเพื่อคนพิการ โดยการตรวจจับการแสดงใบหน้า แล้วก็การเคลื่อนไหวของดวงตาผู้ใช้ คือหมายความว่าแสดงสแกนหน้าบนจอสมาร์ทโฟนเรา แล้วก็เลือกที่จะใช้คำสั่งต่างๆได้ อย่างเช่น การยิ้ม การเลิกคิ้ว การอ้าปาก หรือจะมองซ้ายมองขวา หรือว่ามองบนแบบที่ฉันมองประจำนะคะ ฟีเจอร์ใหม่เพื่อคนพิการอันแรกเรียกว่า Camera Switches นะคะ จะให้ผู้แสดงสีหน้าเนี่ย แทนที่จะใช้นิ้วกดไปเนี่ย เขาจะให้เป็นลักษณะคืออาจจะใช้พยายามใช้สีหน้าแทนการใช้นิ้ว ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะคะ ฟีเจอร์หนึ่งเรียกว่า Activate อันนี้เป็นแอปพลิเคชันค่ะ ใน Android เท่านั้นให้ผู้ใช้แสดงท่าทางเพื่อออกคำสั่งกับสมาร์ทโฟน จะให้ส่งข้อความหรือว่าให้โทรออกก็ได้ อันนี้เริ่มใช้แล้วนะคะ แอปพลิเคชัน Activate ในออสเตรเลีย อังกฤษ แคนาดา และสหรัฐนะคะ ใครอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็ไปลองใช้ได้ ที่ทางบริษัท IT เทคโนโลยีต่างๆ พยายามผลักดันเรื่องของการเข้าถึงของผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกายหรือการพูดเนี่ย เป็นเพราะว่ามีข้อมูลจาก CDC ค่ะ ประเมินว่ามีคนในวัยผู้ใหญ่ 61 ล้านคนอเมริกานะคะ ที่มีภาวะบกพร่องทางการเคลื่อนไหวและการพูด ก็เลยเป็นแรงผลักดันค่ะ ให้บริษัท IT อย่าง Google นะคะ แล้วก็คู่แข่งอย่าง Apple และ Microsoft เนี่ย เร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อช่วยให้ทุกคนรวมถึงผู้สูงอายุด้วย สามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ครับก็เรียกว่าเป็น พัฒนาการด้านเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้นง่ายขึ้นโดยเฉพาะคนบางกลุ่ม ก็เรียกว่า Google ค่าย Google ก็โยนเชือกขึ้นไปบนเวทีแล้วเราก็คงต้องรอดูว่าค่าย iPhone เนี่ยเขาจะมีอะไรมาแก้ลำหรือมาตอบโต้นะหลังจากนี้ว่าเขาจะพัฒนาแอปอะไรบ้าง ครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาก็ได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆ ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังผู้ติดตามนะครับก็คิดว่าสมควรแก่เวลาที่เราจะลากันไปก่อน เพื่อที่ว่าผู้ติดตามจะได้มีเวลาไปทำกิจวัตรประจำวันอย่างอื่นนะครับวันนี้ผมจำเริญตันสมบุญขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ